สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าสุดชวนมาทำแกงเผ็ดเป็ดย่างกันค่ะ แกงเผ็ดใส่ลำไยและองุ่นแดง ตามด้วยมะยมแดงนิดหน่อยนะคะ แทนมะเขือเทศค่ะ มีส่วนผสมต่างๆดังนี้ค่ะ จะมีเครื่องแกงเผ็ด กะปิ ซอสปรุงรส น้ำปลา ที่เป็นผักนะคะก็จะมีองุ่น ลำไย มะยมแดง ใบโหระพา แล้วก็พริกแดงค่ะ ส่วนของน้ำตาลปี๊บนะคะ เรายังไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เราชิมรสชาติดูก่อน เพราะว่าเราใส่ลำไยซึ่งมันมีความหวานอยู่แล้วค่ะ ส่วนของกะปิที่จะมาผสมกับเครื่องแกงนะคะป้าสุดจะใช้กะปิหอม ซึ่งเป็นตัวที่ป้าสุดขายอยู่นะคะ เป็นกะปิที่ทำจากเนื้อกุ้ง 100% ทำเมนูไหนก็อร่อยค่ะ ถัดมาค่ะ เป็นหัวกะทิ แล้วก็ตามด้วยหางกะทิค่ะ ตามด้วยเป็ดย่างค่ะ นางเอกของเมนูนี้ แต่สีจะซีดๆนิดนึง เพราะป้าสุดเอามาจากช่องฟิตนะคะ เราลงมือทำกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มด้วยการนำกะปิใส่ลงไปผสมกับเครื่องแกงเผ็ดค่ะ ให้เข้ากันดีเหมือนกับเราตำในครกเลยค่ะ เตรียมเครื่องแกงเสร็จเราก็พักไว้นะคะ จากนั้นมาเตรียมล้างองุ่นค่ะ แล้วก็เด็ดขั้วออกให้เรียบร้อยนะคะ ล้างให้สะอาด องุ่นเนี้ยเราแช่มาแล้วรอบหนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะทุกคน เรามาคว้านเม็ดลำไยค่ะ ก่อนที่จะคว้านเราก็ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็มาผ่าตรงนี้ค่ะ นิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้มีดคว้านนำเมล็ดออกมาค่ะ ลำไยค่ะ คว้านเม็ดเรียบร้อย ใบโหระพาล้างแล้วเด็ดเป็นใบๆไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนของการทำแกงเผ็ดค่ะ เราก็ใส่หัวกะทิลงไปสักประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องแกงที่เราผสมกับกะปิเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นะคะ ลงไปผัดให้หอม ผัดให้หอมไปทั่วซอยก่อนนะคะ เมื่อเครื่องแกงหอมและสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเติมหางกะทิลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยเป็ดย่างลงไปค่ะทุกคน ใส่ลงไปเลยค่ะ ลงไปเคี่ยวด้วยหางกะทิสักแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วก็ให้เดือด แล้วก็เราก็เคี่ยวไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ ประมาณสัก5นาทีค่ะ เพื่อให้เนื้อเป็ดนุ่มขึ้นค่ะ แล้วจากนั้นเราก็จะเติมหัวกะทิลงไปครึ่งหนึ่งค่ะ ตามด้วยผลไม้เลย องุ่น ลำไย แล้วก็มะยมแดงค่ะ ป้าสุดใส่มะยมแดงแทนมะเขือเทศค่ะ มันจะออกเปรี้ยวๆนิดๆนะคะ ก็ไม่ได้ใส่เยอะอะไรมากมายนะคะ หลังจากนั้นเราเติมน้ำปลาค่ะ เติมน้ำปลา ซอสปรุงรส พร้อมชิมค่ะ ลำไยและองุ่นนะคะ ก็จะมีรสหวานของมันอยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่กินรสหวาน ก็ไม่ต้องเติมน้ำตาลนะคะ ส่วนความหวานอมเปรี้ยวขององุ่นนะคะ ก็อาจจะสู้ใส่สับปะรดไม่ได้นะคะ แต่ป้าสุดไม่มีสับปะรดก็เลยใส่องุ่นนะคะ อันนี้ทุกคนปรับความชอบได้ตามต้องการได้เลยนะคะ ใส่ผลไม้ที่ชอบ เนี่ยชอบลำไยก็ใส่ลำไยลงไป เติมลงไปอีกนิดนึง เติมหัวกะทิที่เหลือลงไปค่ะ โรยหน้าด้วยพริกแดง แล้วก็ใบโหระพาค่ะ แล้วให้เดือดอีกครั้งหนึ่ง ปิดแก๊ส พร้อมเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆ รสชาติจะเผ็ดเผ็ดนะคะ แล้วก็หวานลำไยนุ่มๆ หอมเป็ดย่าง อร่อยมากจริงๆค่ะ เพื่อนๆทุกคนลองทำดูนะคะ ทุกคนทำได้ค่ะ เชื่อป้านะคะ สำหรับวันนี้ป้าสุดขอไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ